มันเป็นได้ไงวะ
อยู่ว่า อยู่ก็ปิดวาล์วก่อนปิดวาล์วก่อนแล้วเอาออกใส่ใหม่
พี่เปิดน้ำให้หน่อย
ฮะ
เปิดน้ำให้หน่อย
เปิดแล้ว
หมดยัง
เปิดแล้ว
ยางก็มี
สุดยอดครับเป็นการแก้ไข อ่างล้างหน้าตันโดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลยครับ ลงแล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับท่านผู้ชมง่ายนิดเดียว ถ้าเรารู้จักใช้เครื่องมือนะครับ วันนี้มาสั้นๆแต่ง่ายและได้ประโยชน์นะครับ ลงแล้วเรียบร้อยไม่มีตัน ใช้ได้อีกยาวๆนานๆเลยครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้ กับช่างเล็ก ดีๆตลอดมาและเสมอมา โอเคครับแค่นี้ มานิดเดียวแต่ได้ประโยชน์ อ่างนี้ก็ลง หลายพันครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ